คำถามถามว่า ถ้าเราละหมาดตะรอเวียะห์แล้วเราจะต้องละหมาดตะฮัจญุดอีกไหม คำถามนี้คุ้นหลายครั้ง
ตั้งแต่เดือนรอมฎอนมาเนี่ยผมตอบคำถามนี้บ่อยนะ
ครับ ครับ
ไม่แน่ใจว่าตอบทางวิทยุหรือทางโทรทัศน์ หรือในสถานที่อื่นๆแต่ว่าผ่านคำถามนี้บ่อยมาก
ครับ
เพราะอันเนื่องมาจากว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือน แห่งการปฏิบัติคุณงามความดีพี่น้องของเราหลายๆคนก็อยากจะทำดีให้มาก
ครับ
ทำอะไรได้ก็อยากจะทำแหละ
ครับ
ก็เลย ละหมาดตะรอเวห์แล้วกลับไปบ้านแล้วก็ยังไม่สะใจ เหมือนกับยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มเอิบในการทำอิบาดะห์
ครับ
ก็อยากจะละหมาดตะฮัจญุดอีก
ครับ
ก็เลยอ้าวแล้วจะทำยังไงวิเตตไปแล้วแล้วก็จะตะฮัจญุด มันก็มีปัญหา ลักลั่น เหตุที่มันมีปัญหาลักลั่นอันเนื่องมาจากว่า เราไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของท่านนบี ถ้าเราทำตามคำสอนของท่านนบีเนี่ยปัญหามันจะไม่เกิด
ครับ
เหมือนอย่างนี้ผมยกตัวอย่างก่อนนะก่อนที่จะตอบคำถามนี้ ยกตัวอย่างว่า ในกรณีละหมาดอีดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
สลัม
ไม่เคยมีสักครั้งเดียวที่นบีละหมาดอีดในมัสยิด
ไม่เคยมีเลย
ไม่เคยมี
ครับ
ที่อาจจะมีบางคนอ้างว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนบีละหมาดอีดในมัสยิดเป็นหะดีษที่รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์อันเนื่องมาจากฝนมันตก ก็ปรากฏว่าไปสืบเสาะ ที่มาที่ไปของหะดีษแล้วมันอยู่ในสถานะดออีฟ ใช้อ้างเป็นหลักฐานทางศาสนาไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ตัวอบูฮุรอยเราะห์ดออีฟนะ
ครับ
ผู้รายงานในระดับล่างๆลงมาเนี่ยมันมีปัญหา
ครับ
เพราะงั้น ไม่เคยมีสักครั้งหนึ่งที่นบีจะละหมาดอีดที่มัสยิดนบีจะละหมาดอีดที่มุศอลลาแต่นี้
ครับ
พอเราเอา ละหมาดอีดเข้าไปทำในมัสยิด มันก็จะเกิดปัญหาลักลั่นล่ะ
ครับ
ปัญหาตรงไหนล่ะเพราะว่า เราเรียนรู้ว่าการละหมาดอีดของนบีเนี่ย พอไปถึงมุศอลลาก็ทำการตักบีรเลย คือไม่มีสุนัต
ครับ
ไม่มีละหมาดสุนัตใดๆ
ครับ
แต่พอเราย้ายไปที่มัสยิดปัญหามันเกิดตรงไหน ตรงที่ว่า
อ๋อ ต้องละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิด
นบีก็บอกว่าอย่านั่งเข้ามัสยิดแล้วก็อย่านั่ง จะต้องละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดก่อน2 รอกอะห์
ครับ ครับ
พอไปดูในเรื่องของอีดไม่มี
อ่า
สุนัตใดๆตักบีรเลยพอมาดูนี่อ้าวปัญหาก็คือแล้วมันมาอยู่ในที่เดียวกันจะทำยังไงตกลงจะละหมาด
อ่า
หรือจะตักบีร
อ่า
หรือจะทำยังไงอะไรยังไง
ครับ
ปัญหาลักลั่นที่มันเกิดเพราะว่าเราไม่ได้ทำตาม คำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
สลัมสลัม
ถ้าเราทำตามคำสอนแล้วจะมีปัญหาไหม
ไม่มีเสียจ้า
แต่นี้แหละความอยากความต้องการของเราละหมาดตะรอเวห์ก็แล้วผ่านไปแล้ว วิเตสก็เรียบร้อยไปแล้วอยากจะละหมาดตะฮัจญุดอีกมีปัญหาไหม
มันก็
คือถ้ามีตัวบทหลักฐานน่ะ จากการกระทำของนบีหรือจากซอฮาบะห์ปัญหาไม่มี
ครับ
ถ้ามีนะ
ครับ
ถ้ามีหลักฐาน แต่พอไม่มีหลักฐานเนี่ย ปัญหามันเกิดละ
ครับ
เป็นปัญหาที่ จะต้องมาวิพากษ์วิจารณ์กันเอาว่าจะทำหรือมันได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้
แต่นี้ขอให้พี่น้องตั้งหลักก่อนว่า ศาสนานี้เนี่ย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอยาก
ครับ
หรือความต้องการของใคร
ครับ
อยากจะทำอย่างนั้นและเป็นศาสนาอยากจะทำอย่างนี้และเป็นศาสนา ศาสนานี้ขึ้นอยู่กับว่าตัวบทหลักฐานทางศาสนา
ครับ
ใช้ให้ทำอย่างไร
ครับ ก็8นอกรอมฎอนหรือนอกในรอมฎอนก็8
ก็เพราะว่า
แล้วก็วิเตรอีก3
ไม่ว่าจะเรียกกิยามุรอมฎอน กิยามุเลน
ครับ
ตะฮัจญุด ตะรอเวห์ทั้งหมดเนี่ยมันคือละหมาดเดียวกัน มันไม่ได้หมายความว่ากิยามุเลน อันหนึ่ง
ครับ
กิยามุรอมฎอนอันหนึ่ง
ครับ
ตะฮัจญุดอันหนึ่ง
ครับ
ตะรอเวห์อันหนึ่ง ไม่ใช่
ครับ
ถ้าสมมุติว่าพี่น้องทำตะรอเวห์ด้วยแล้วทำตะฮัจญุดด้วยเอาแล้วเอากิยามุเลนไปไว้ไหน เอากิยามุรอมฎอนไปไว้ไหน
ครับ
ไม่ไว้ไหนหรอกเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันคืออันเดียวกัน
อันเดียวกัน
เพียงแต่ว่าเรียกชื่อ ที่แตกต่างกันออกไปเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในกรณีที่พี่น้องได้ทำแล้ว
ครับ
ก็ถือว่าแล้ว คือไม่ต้องไปทำซ้ำสอง
ครับ อาจารย์มันมีหะดีษไหมหรือว่ามี คำพูดไหมว่าปฏิบัติพร้อมกับอิหม่ามจนกระทั่งเสร็จสิ้นเปรียบเสมือนได้ละหมาดทั้งคืนอาจารย์มีไหมครับ
ก็ ในหะดีษ บทนี้นะ พูดถึงการละหมาดร่วมกับอิหม่ามตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งจบ
ครับ
และไม่ได้เป็นหะดีษที่ระบุถึงจำนวน
ครับ
ที่บางคนเอาหะดีษบทนี้ไปเป็นหลักฐานอ้างในเรื่องของจำนวน
อืม
ซึ่งนั่นเป็นการเอาหลักฐานถูกไปครอบผิดเรื่องผิดประเด็น
อืม ครับ
เพราะว่า ถ้าพูดถึงในแง่ของจำนวนก็อาจจะมีบางคนละหมาดพร้อมอิหม่ามก็เมื่อเขานำ8ตั้งแต่เริ่มยันจบอย่างสวยงาม
ครับ
ก็เขาจะถูกบันทึกว่าละหมาด ทั้งคืนแล้ว
ครับ อืม
บางคนก็เอาไปอ้างเนี่ยแล้วถ้าอิหม่ามเขา20
ครับ
เขาทำไมเอาไปอ้างในแง่ของ20อย่างเดียว
อืม
เพราะคนทำ8เขาก็ละหมาดพร้อมอิหม่ามทั้งคืน
ครับ
เพราะงั้นขอให้เข้าใจว่าหะดีษบทนี้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำน
อืม
วนของรอกะอัต
ครับ
อย่าเอาไปครอบผิดเรื่อง
ครับ
ผิดประเด็น
ครับ
หลักฐานน่ะถูก
อืม
เพราะฉะนั้นในเมื่อเราได้ละหมาดพร้อมกับอิหม่ามแล้วเนี่ยถูกบันทึก
ครับ
เต็มแล้วหรือว่าได้ละหมาดทั้งคืนแล้ว
อืมก็เพียงพอแล้ว
ก็เพียงพอแล้วไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องไปทำซ้ำสอง
อืม ครับ
เห็นไหม
อืม
หรือเหมือนอย่างนี้อาจารย์รอชิดิน เวลาที่เราป่วยหรือเราเดินทาง
ครับ ครับ
จะมีข้อบัญญัติในเรื่องของการละหมาดที่แตกต่าง
อืม
คือไม่ใช่แตกต่างคืออย่างนี้ ถ้าปกติเราอยู่ปกติเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ได้เป็นคนป่วยหรือคนเดินทางได้เวลาเราก็ละหมาด
ก็ละหมาดเต็ม
ละหมาดฟัรดูได้เวลาก็ละหมาดสุนัตอะไรของเราเราก็ละหมาดไปปกตินี่แหละแต่เมื่อไรก็ตามที่ป่วย
ครับ ครับ ป่วย
แล้วไม่มีโอกาสได้ทำไม่ได้ขึ้นตะฮัจญุดไม่ได้ทำสุนัต
ครับ
ใดๆไม่ไหว
ไม่ไหว
ไอการที่ไม่ได้ทำเนี่ยถามว่าแล้วผลบุญมันพร่องไหมไม่พร่อง
อืม
รางวัลของมันเนี่ยเดินต่อเลย
ครับ
เหมือนกันในกรณีที่เราเดินทาง
ครับ
จากละหมาด4 รอกะอัตเหลือ2 รอกะอัต
ครับ
ถามว่าจำนวนมันลดเหลือแค่2แล้วผลบุญมันพร่องหายไปไหมเพราะปกติทำละหมาดบ่าย
ไม่
4ใช่ไหม
ครับ
พอเดินทางทำละหมาดบ่าย 2 ลุกขึ้นก็มัดทำอาซัดอีก2ถามว่ามันหายไปอย่างละ2อย่างละ2 ผลบุญพร่องไหมไม่พร่อง
สอง ครับ อืมเท่าเดิม
เอาทำไมอ่ะ เท่าเดิม
อืม
เหมือนอย่างกับที่เราทำโดยปกติ
ครับ
เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิซามาริดัลอับดุอัลซาฟะระ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เมื่อบ่าวป่วยหรือ เดินทาง
ครับ
กุติบัตละหูจะถูกบันทึก คุณงามความดีให้แก่เขาเนี่ย กามายะมาลุมุกีมันซอฮีฮัน เหมือนดังที่เขาได้กระทำจะถูกบันทึกเหมือนดังที่เขาได้ทำในยามที่เขาอยู่ปกติ
อืม อืม
คือไม่ได้ป่วยไม่ได้เดินทาง
ครับ
เพราะงั้นถ้าเราทำมาโดยตลอด ผลบุญมันก็
ก็ไม่ได้หายไปไหน
ไม่ได้หายไปไหนหรืออย่างกรณีของผู้หญิงมีประจำเดือน
ครับ ครับ
ผู้หญิงมีประจำเดือนเนี่ย
ขาดเลย
ไม่ต้องบวช
อืม
พอไม่ต้องบวชพอหมดรอมฎอนไปบวชใช้
ครับ
ผู้หญิงมีประจำเดือนไม่ต้องละหมาด
ครับ
พอหมดประจำเดือนต้องไปละหมาดใช้ไหม
ไม่ต้องเสียอาจารย์
ไม่ต้องแล้วถามว่าอ้าวแล้วผลบุญมันจะทันผู้ชายเขาไหมเพราะผู้ชายเขาไม่ได้เว้นวรรคตรงกรณีประจำเดือน
อาจารย์กำลังจะบอกว่าก็ได้ผลบุญต่อเนื่องไปด้วยเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าที่หยุดเนี่ยไม่ได้หยุดโดยพละการหรือไม่ได้หยุดเอง
เหมือนสภาพปกติ ครับ
หยุดตามคำสั่งของศาสนา
อืมครับผม
เพราะงั้นก็ไม่ต้องไปนึกไปทึกทักเอาเองอะไรเอาเอง
จะไปละหมาดใช้อะไรอีก
เพราะว่าพอแล้ว
ครับ
เพราะงั้นอย่างเนี้ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้รูปแบบ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
นบีเองก็เคยออกมานำซอฮาบะห์
ครับ
ละหมาด
อืม
ใช่ไหม
ละหมาดเป็นญะมาอะห์
ออก เป็นญะมาอะห์นบีเป็นอิหม่าม
ครับ
พอข่าวแพร่กระจายไป ทั่วนครมะดีนะห์บรรดาผู้คนก็หลั่งไหลกันมาพอคืนที่สองกันมากันเต็มเลยนบีก็นำละหมาด
อ่า ครับ อ่า
คืนที่สามก็มากันเต็มพอคืนที่สี่นบีไม่ได้ออกมาละ
อ๋อครับ
บรรดาซอฮาบะห์ก็ยังมารวมตัวกันอยู่เพื่อที่จะ
อืม
มารอละหมาดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม
พอรุ่งเช้านบีก็เฉลยให้ฟัง
ครับ
ว่าที่ไม่ได้ออกมานำเนี่ยนะคือนบีละหมาดของนบีอยู่ในบ้าน
ครับ ครับ
ไม่ได้ออกมาก็เพราะเกรงว่ามันจะเป็นฟัรดูแล้วก็จะเกิดความยุ่งยาก
อืม ครับให้กับประชาชาติ
แก่พวกเจ้า
อืม
ใช่ไหม อย่างนบีอย่างซอฮาบะห์ ก็ได้ถือปฏิบัติ
ครับ
ตั้งแต่ในยุคนบียุคบรรดาคอลีฟะห์ไล่เรื่อยมาก็ถือปฏิบัติกัน
อืม
เรื่อยมาก็ละหมาด
อืม
กับอิหม่ามก็
ครับ
พอแล้ว
ครับ
คือไม่ต้องมา
ต้องอยากจะทำเพิ่มอีก
ไปตะรอแวะกับอิหม่ามเขาเสร็จแล้วพอกลับมาถึงบ้านอยากจะทำอีกเอาอัตฮัจญุดอีก
อืม
พอตะฮัจญุดเสร็จเอากิยามุลเลนต่อ
อืม
กิยามุลเลนเสร็จแล้วเอากิยามุรอมฎอน ไม่ต้องเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือละหมาดเดียวกัน
ครับ อันเดียวกันอืม
พอทำแล้วก็ถือว่าแล้ว
อืม
แล้วมันอยากจะทำนู่นอยากจะทำอิบาดะห์ให้เยอะ โดยเฉพาะเนี่ยใน10สุดท้ายของรอมฎอนเนี่ยทำความดีมันก็มีภาคผลมหาศาลใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ไลลาตุลกอดริค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์ ไลลาตุลกอดรเนี่ยดีกว่าถึง 1,000 เดือน
1,000 เดือนครับ
ก็เท่ากับ83ปีเศษ
4 เดือนอืม
ดีกว่าถึงเขาอยากจะทำความดีเยอะๆ
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่า ความดีที่จะทำเนี่ยเป็นความดีที่เราประยุกต์กันขึ้นเอง
ครับ
คิดกันขึ้นเองไม่ใช่
อืมมีแบบอย่าง
ต้องมีแบบอย่าง
ครับ
ไม่ใช่ว่าคืนนี้เป็นคืนเลขคี่เราจะละหมาดมักริบ2เที่ยว ไม่ได้นะ
อ๋อไม่ได้
ไม่ดีเหรอ
ครับ
ไม่ได้
อืม
ไม่ดีแล้วก็ไม่ได้ด้วย
ครับ
จะละหมาดอิชา2เที่ยว
อืมไม่ได้
ก็ไม่ดีแล้วก็ไม่ได้ด้วยทำเที่ยวเดียวพอแล้วแล้วจะทำอย่างไรอย่างอื่นก็มีเยอะแยะที่ให้ทำ
ครับ ครับ
ก็ซิกรุลลอฮ์ไปสิ
ซิกรุลลอฮ์จะอ่านหนังสือกุรอานแปลไทยทำความเข้าใจ
ก็อ่านกุรอานไปสิ
อ่า
ขอดุอาไปสิ
ครับ
ทำความดีอื่นๆบริจาคไปสิ
ครับ
มันเยอะแยะที่เราสามารถที่จะกระทำได้ก็ทำไป
อืม ครับ ไอ้เมื่อสักครู่ตอนแรกที่ถามอาจารย์อ่ะมันเป็นไปได้ไหมที่ว่าเราจะเจอกับไลลาตุลกอดรทำอยู่ที่บ้านนี่แหละก็คืออ่านกุรอานตลอดทั้งคืน เรามีโอกาสจะได้เจอไหมถ้าทำแบบเนี้ย
คือไลลาตุลกอดรนะมันไม่ได้มาเฉพาะสุเหร่าหนึ่งสุเหร่าใด
อ๋อ ครับ
คือมากันทั่วทั่วแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่าใครจะทำอิบาดะห์
แล้วก็ไปพอดี
ตามคำสอนในคืนนั้นหรือไม่
อ่า
ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องไปหาคืนไลลาตุลกอดรที่สุเหร่า
ครับ
เราบอกได้ไหมมาสุเหร่าไหน
ครับ
จะได้เฮโลสารพาไปกันสุเหร่านั้น
อ่า
มามีทุกอะไรนะท่วนทั่ว
ครับ
ท่วนทั่วสารทิศนั่นแหละ
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่ในคืนนั้นเนี่ย เราก็ทำอิบาดะห์
คือเรากำลังทำความดีอยู่นั่นแหละใช่ไหมจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความดีในค่ำคืนนั้นน่ะ
ให้มาก เพราะว่าบางคนไม่สามารถจะไปเอติกาฟที่มัสยิดได้
ครับ
คือเอติกาฟนะ
ครับ
ไม่ใช่เอติกอฟ
อืม ไปหยุดไว้เฉยๆอย่างนั้น
เพ ราะว่ามีบางคนเนี่ยเอติกอฟเนียดเข้ามัสยิดสักชั่วโมง
อ่า
ไปเอติกอฟ
อย่างนั้นเขาเรียกเอติกอฟอาจารย์
ผมเรียกเองอ่ะ
อ๋อ
มันไม่ถึงกราฟอ่ะ ว่าเอา
<laughs> อ๋อถือ แหมเรียกตัวกอฟก่อนกราฟอ่า
มันยังไม่ถึงกาฟ
ผมก็งงว่ามันอะไรเอติกอฟ
เพราะว่าไปเนี่ยบางคน ไปเนียดอิติกาฟชั่วโมง2 ชั่วโมง
ไม่ได้อาจารย์
จริงๆแล้วมันไม่ใช่สุนนะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุ ครับ
ที่จะอิติกาฟชั่วอึดใจหรือชั่วเดี๋ยวหนึ่ง
ก็บางทีมันมีเด็กนักเรียนอาจารย์เด็กนักเรียนก็ถามกันเอ๊ะ เดี๋ยวเช้าก็ต้องไปเรียนหนังสืออ่ะแล้วกลางคืนจะมาขออิติกาฟไม่ได้เหรอ
อิติกาฟก็คือการใช้ชีวิต อยู่ในมัสยิดน่ะ
มัสยิด ครับ
จะออกจากมัสยิดก็ยามมีเหตุจำเป็น
อืม
อาจจะไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
จะไปกินอาหาร
ครับ
ไม่ใช่ ออกมาเจอใครแวะคุยพูดคุย
นั่ง
อะไรแต่อะไร
คุยโม้ไปเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าจะเข้าไปใหม่
ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่
อ่า
นั่นไม่ได้อยู่ในรูปของการอิติกาฟ
ครับ มันมีนักศึกษาอาจารย์เนี่ยที่ว่าจะไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือถ้าในกรณีต้องการที่จะฝึกฝน
ครับ
ให้ชินอยู่กับการปฏิบัติแต่ว่าเรา
ยังไม่เต็มที่
ไม่สามารถที่จะกระทำได้ก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะหวังว่าอัลลอฮ์จะตอบรับเพราะว่าบางคนเนี่ยเช้าก็ต้องไปทำงาน
ครับ
ก็จะมีเวลาในช่วงของยามกลางคืน
กลางคืน ครับ
ก็เอาละอิติกาฟกลางคืนก็เอาละแต่ถามว่ามันเต็มรูปแบบอย่างที่ศาสนาได้สอนไหม
ยังไม่เต็มครับ
ไม่ใช่ยังไม่ใช่ แต่ก็ขออัลลอฮ์ทรงตอบรับนะ
ครับ
ก็เพียรพยายามแต่ว่าเรา
ครับ
ก็ไม่ชี้โพรง
ให้กระรอก
ให้กระรอกในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นไปตามคำสอนเพราะถ้าเราบอกว่าได้เดี๋ยวพี่น้องก็จะ
ครับ เอานี้คราวนี้
เปลี่ยนรูปเปลี่ยนวิธีอิติกาฟกันละ
ครับ
มันไม่ใช่
ครับ
เราต้องเอาศาสนาคำสอนของศาสนายืนไว้
ครับ
ใครจะปฏิบัติได้มากน้อยขนาดไหนก็คืออันนี้เรื่องของส่วนบุคคลละ
ครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ